พี่น้องจ๋ามื้อนี้แดด ช่วงบ่ายๆแดดนะคะยายบลก็เลยพา พาทุกคนมาเล่นที่ชายหาด โทรศัพท์ก็ บ่เป็นใจนะทุกคน ถ่ายไม่ได้เลย มันมองไม่เห็นอะไรเลยมันมืด มันมืดโทรศัพท์มันมืด ยายบลจะได้ไปหาไปเข้าศูนย์แล้วล่ะไปเฮ็ดเบิ่งแล้วมันเป็นอีหยัง เฮาบ่เห็นหยังเฮาจะเฮาจะ ถ่ายได้จั่งใดเนาะบ่เห็นหน้าจอดำเบิดเอาโลดเวลามา เวลามาอยู่กลางแจ้งมันจะเป็นจั่งซี้ซัมซุงอ่ะมันเป็นของมันเป็นอิหยังระบบป้องกันอิหยังของมันก็บ่รู้นะทุกคน มันบ่ได้ มันถ่ายไม่ได้เลยมันโฟกัสอะไรไม่ได้เลย คือแบบระบบของมันตัดของมันไปเองอ่ะเราก็เลยมองอะไรไม่เห็นเลย จักสิแพนไปจั่งใดจั่งสิเห็นบัดนี้พี่น้อง บ่เห็นอิหยังเอาโลด ทะเลก็เงียบนะคะวันนี้คลื่นก็ไม่แรงเท่าไหร่หรือมันตะเวนอยู่กับบ่จักคันยามมื้อแลงมาประมาณยามมื้อแลงมาจั่งสิ จั่งสิแฮงก็บ่จัก คลื่นนะ คลื่นตอนนี้ไม่แรงคลื่นแบบคลื่นเบาๆ คนบ่ค่อยหลาย เพราะว่าอากาศมันบ่มันบ่เป็นใจทุกคนเดี๋ยวมันก็ เดี๋ยวมันก็มีฝนเดี๋ยวก็มันมีแดดจั่งซี้น่ะเขาก็เลย หลบบ่ไหวเลยเนาะ ประมาณนั้นแหละ ฝนเริ่มตั้งเข้ามาแล้วทุกคน ฝนเริ่มตั้งเข้ามาแล้ว สิได้นั่งอีกโดนบ่บุนี่เดี๋ยวจักหน่อยมันจะไป เดินชายหาดแล้วก็ เล่นน้ำเล่นหยังแล้วก็กลับบ้าน วันนี้มาคนเดียวนะคะน้องบัวไม่มาด้วย เพราะว่าอะไรน้องบัวเขากินเจนะคะวันนี้ ทุกคนว่าจะสั่งอาหารมากินสั่งส้มตำปลาเผามากินกินไหวบ่ กินคนเดียวไหวไหม นี่ดอกอันนี้เขาว่าแกงส้มแซ่บเนี่ยมันแมนอยู่ป่ะ ลวงปอกแป๊กปอกแป๊กกินนี่ นั่งเล่นเบิ้ง คนเล่นน้ำพี่น้อง